ฉันรักงานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุก งั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่เอามาผิดนะ ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีกฮัชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้เออ ฉันแพ้แมวฮัชิวไม่ต้องห่วง ฉันมีสริงกับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่ ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น
Uh-oh.
ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อ แมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
P U.
ไปซะ โอ้ไม่นะ ฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันกำลังล้ม อ๋อเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น
No!
หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Uh-oh.
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคสไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดีโอมทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึกเพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณแอนดี้ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลา แต่เพื่อนของฉันคือ เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาแล้ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อรู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ เออปวดห้องน้ำน่ะ อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ฉันบอกว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
เออหยุดก่อน คนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดแหละ ฉันต้องใช้ เอ่ออะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าของจะช่วยได้ อืม กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะ นี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง เออไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนูเออ
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh!
เออ ก่อนที่จะใส่กันไป เราต้องชิ่งแล้ว สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัวฟอเรสขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก
Hmm.
ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานนะ
Okay.
เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัวเฟอร์เรตมันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่ ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว เอ้าแล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้าเฟอร์เรตนี่จะขโมยเก่งมาก อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่เธอจะไม่ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหมฉันจะไม่ให้อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสินี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่านฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ
Hey!
หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัวเฟอร์เรตนะ เธอกำลังพูดถึงอะไรมันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No!
แน่นอนกินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะแล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้นี่ฉันเองเจนฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอในที่สุดฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะมันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอโอ้ไม่เอานะนี่มันกระต่ายที่ฉันอยากได้ก็คือเงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้วเป็นเธออีกแล้วและก็อีกแล้วก็สัตว์พวกนั้น อะไรสัตว์อะไรใต้ฝาไงฉันรู้นะเธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อยเช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหมไม่มีอะไรเลยเธอจินตนาการไปเองจินตนาการเหรอไม่มีทางฉันจะหามันฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยนะฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมากแต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะเธอกำลังจะไปไหนน่ะ โอ้ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขาเราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน
What?
ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอแน่นอนเข้าไปสิแอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไงฉันอีกแล้วแล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉันในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉันฉันคิดถึงแกมากเอามันเข้ามาสิอ๋อมันตัวใหญ่เกินไปมันผ่านซี่กรงไม่ได้อ๋อจับมันไว้มันกำลังวิ่งหนีฉันชอบฮอทดอกจังเกิดอะไรขึ้น
What?
ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมาแกกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันถูกโจมตีเอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันเอาไปที แน่นอนเธอเป็นอิสระแล้ว แต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็แค่ ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้ เพื่อนรักของฉัน ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็น อ๋อจะมาจะมันมันเริ่มเลย แล้วเธอล่ะ
Oh, yes.
ของฉันใหญ่ที่สุด สมมติเธอแค่ของเล่น ใช่ ถึงมันจะเล็กมาก แต่ยังไงก็ อร่อยเหมือนกันแหละ อืม ดีจังเลย รสสตรอเบอรี่ อร่อยมาก ทั้งหวานและก็อร่อย ดูสิว่าเธอกำลังทำอะไร เน่อะไรอะพอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หมดแล้วเหรอ อืม แล้วไงล่ะ กินของเธอได้แล้ว งั้นฉันจะกินแล้ว กระดาษห่อไม่จำเป็นแล้ว สีแดงน่ากินจังเลย เออ อะไรอะกระดาษห่อขนมของเธอโอ้โทษที แต่ฉันขอจัดการจุ๊บจุ๊บก่อนนะ ฉันต้องลองแล้วล่ะ โอ้ รสชาติดีจัง แต่มันหมดแล้วล่ะ นี่อีกแล้วเหรอ โอ้ เธอรับอีกแล้ว ไม่เอานะ เริ่มดีกว่า จริงด้วยลูกบาศก์ของฉัน ที่ออกไป เออแล้วทำไมมันติดอย่างเงี้ย ฉันยกไม่ได้เอ้ย ขนมมันหนักเกินไป โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้ว
Bingo!
ฉันจะเอาแว่นออกมา แน่นอน ขอนด้วย เธอกำลังทำอะไรนะ เดี๋ยวเธอก็รู้ เออใช่ อมยิ้มมันดูสวยมาก แต่ว่าฉันยังจะว่าจะไม่ขึ้น เพราะงั้นฉันจะว่ามันเป็นชิ้นๆเลย มาลองกัน อืม ทั้งหวาน ทั้งอร่อยเลยในปาก รสชาติวิเศษสุดๆเลย ดีจังฉันจะกินให้หมดเลย รสชาติจะมาจะมีสุดยอดมาก ใกล้หมดแล้วล่ะ มันดีมากเลย โอ้อีกคำหนึ่ง ฉันรักจุ๊บจุ๊บ ฉันเร็วที่สุด โอ้ นั่นอะไรนะ เล็กจัง ฉันมีโค้กแบบปกติละ โอ้แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมีโค้กขวดใหญ่ ใช่ ฉันมีรางวัลชิ้นโตเลย ส่วนเธอดื่มขวดจิ๋วไปเลย เอาก็ได้ งั้นฉันจะเปิดขวดก่อนละกัน โอ้อะไรนะ มันไม่ใช่น้ำโค้กนี่ แต่มันคือเจลลี่ กันนะ นี่คือขนมที่อร่อยที่สุดอย่างไม่น่าเชื่อเลย เจ๋งมาก อร่อยจัง นี่คือโคลาแสนอร่อยแต่ โอ้อะไรมันจบแล้วเหรอ ใช่สิก็เธอได้น้อยมาก ดื่มสิ ก็ได้ และของฉันล่ะ ใช่เลย ฉันได้เจลลี่รสโคลาเต็มขวดเลย รสชาติวิเศษสุด แบบนี้แหละ ฉันจะกินให้หมดขวดเลย เธอจะทำได้ไหมนะ เอาอร่อยจริงๆ แต่ยังเหลือก้นขวดอีกนิดหน่อย ยังไงฉันก็จะกินให้หมด โอ้นิ้วของฉัน นิ้วของฉันติด อืมฉันช่วยเธอได้ยังไง อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว น้ำมันต้องช่วยได้แน่นอน ฉันจะเอาน้ำมันราดนิ้วของเธอ นี่คือวิธีที่ถูกต้อง น่าจะใช้ได้นะ ไหน ลองสิ มันได้ผล อ๋อ น้ำมันเต็มเลยอะ แล้วไงล่ะ ยังไงนิ้วก็หลุดแล้ว อ๋อ นิ้วฉันเหนอะหนะมาก ฉันต้องเช็ดออกเดี๋ยวนี้ ฮะเช็ดที่เสื้อนี่แหละ นี่นั่นคือของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว
Uh-huh.
อ๋อหนักจังเลย แต่มันอร่อยมาก นี่สิความสุข เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ นี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินเลย และกินอีกนิด โอ้ยดูเหมือนลูกหมูเลยอะ แต่ฉันมีความสุขนะ เพราะมันอร่อยมาก แล้วก็เลียนิ้วด้วย ฉันขอคนแรก มีอะไรนะ อ๋อ แล้วมันคืออะไรอะทำไมมันเล็กจังเลย ไม่ยุติธรรมเลย ไหนเปิดของเธอสิ โอเค ฉันมีพิซซ่าแสนอร่อย ฉันมีความสุขจัง และตอนนี้ก็ฉัน
Please.
ใช่แล้วฉันมีพิซซ่าสุดใหญ่ที่สุดเลย สุดยอดไปเลย ว้าว ใหญ่จริงๆด้วย มาเริ่มที่อันน้อยๆของเธอดีกว่า โอเค ก็มันจิ๋วมากจริงๆแหละ แต่มันอร่อยมาก จริงๆด้วย แต่ก็เล็กสุดๆ มันไม่ทำให้ฉันอิ่มแน่นอน หมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ฉัน ฉันจะกินมันยังไงดีนะ ฉันคิดออกแล้ว ฉันจะตัดมันเป็นวงแบบนี้ เจ๋งเลย มาเริ่มจากส่วนขอบ โอ้อร่อยมาก ทั้งไส้กรอกกับชีส มันกำลังละลายในปาก เอาเยี่ยมเลย อร่อยจังเลย เร็วเข้า ตาเธอแล้ว ส่วนฉันจะทำซุปเปอร์แซนด์วิช ฉันจะเอาหลายๆชิ้นเข้าปากพร้อมกันเลย มันวิเศษมาก พิซซ่าแสนอร่อย ฉันชอบซาลามี่และก็ชีสสุดๆเลย อร่อยวะ เอาว้าว เธอจะกินหมดไหมนะ ฉันจะกินให้หมดคอยดู โอ้แต่ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ
Yes.
เราต้องช่วยเพื่อนนะ กินเลย กินเลย อะไรอ่ะ นี่คือการแข่งขันกินพิซซ่า และครั้งนี้ไลล่าเป็นแชมป์ลุยเลยลุยเลย กินกิน ใช่ ฉันจัดการพิซซ่าหมดแล้ว เย้ อะ นี่มันอะไรกัน ของฉันกำลังพอดีเลย ส่วนฉันมีช็อกโกแลตอันโตโต เจ๋งไปเลย หืมเธอเป็นคนเริ่มเพราะของเธอเล็กที่สุด
Yes.
อมสำหรับช็อกโกแลตแท่งเล็กๆจะใช้หม้อใบจิ๋ว แล้วก็นมขวดน้อย คนให้เข้ากัน แล้วฉันก็จะได้ค็อกเทลช็อกโกแลตแสนอร่อยวิเศษแก้วหนึ่ง ฉันจะดื่มมันอย่างมีความสุขเลย มันเจ๋งมาก อ๋อ อร่อยจัง ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ
Yummy.
เอาล่ะ ตาเธอแล้ว โอเค และฉันคิดว่าฉันจะกินช็อกโกแลตนี้เลย มันอร่อยมาก ฉันจะกินแบบนี้เฉยๆ
Wow.
มันละลายในปากของฉันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เธอน่าจะมีมารยาทมากกว่านี้นะ มันสุดยอดมากเลย เราเข้ากินช็อกโกแลตของเธอสิ ใช่ แต่มันใหญ่มากเลย มันจะไม่พอดีกับปากของฉันนะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาต่อกันทีละชิ้นแบบนี้ ถึงเวลาสร้าง ดูสิ มันเหมือนบ้านช็อกโกแลตเลยใช่ไหมะ และตอนนี้ฉันจะกินบ้านหลังนี้ด้วยความเต็มใจเลย มันจะพอดีกับปากของฉันด้วย แน่นอนฉันรู้ว่ามันยังใหญ่อยู่ดีแต่ยังไงมันก็สนุกมากกว่ากินแบบธรรมดานะ อ๋อฉันก็อยากกินเหมือนกัน อืมเธอจะแบ่งเราไหม แน่นอนฉันมีช็อกโกแลตเยอะมากแต่ว่าฉันกินหมดแล้วล่ะ งั้นครั้งนี้เธอเปิดก่อน
Wow.
ว้าวคุกกี้กับนม เจ๋งเลย ตอนนี้ก็เธอ อ๋อส่วนฉันมีคุกกี้ชิ้นเล็กๆฉันมองเธอไม่เห็นแน่ อืม แล้วเธอล่ะมีอะไร
Okay.
โอ้ว้าวนี่คือคุกกี้ของจริงเลย เธอกินก่อนสิ
Yes.
อืมฉันควรทำยังไงดี งั้นจะลองจุ่มกับนม แต่แน่นอนว่านมมันเยอะเกินไปอะ แต่ยังไงฉันก็จะจุ่มอยู่ดี ก็ไม่เลวนะ แล้วกันนี้ก็ถึงเวลาดื่มนม ฉันชอบดื่มนม อร่อยจัง
What?
อืมเมื่อไหร่เธอจะหัดกินสักทีเนี่ย ฉันดื่มนมหมดแล้ว เยี่ยมเลย ตาเธอแล้ว อืม หอมจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่ แล้วคุกกี้ของฉันหายไปไหนอะ ฉันว่าฉันคงต้องดื่มมันให้หมดนะ อืม แต่มันไม่ออกมาด้วยนะสิ โอ้ ออกมาสิ คุกกี้ เร็วเข้า โอ้ใช่ อืม นี่มันดีมาก
Mmm, yummy.
ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว สาวๆไม่ต้องอิจฉานะ ฉันมีคุกกี้ใหญ่จริงๆเลย แต่นมแก้วเล็กมาก แต่ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ถ้าฉันเทนมลงไปตรงกลางคุกกี้แล้วก็กินมัน โอ้ว้าว นี่มันดีขึ้นเยอะเลย เจ๋งจัง ฉันก็อยากกิน มันอร่อยมาก เออ แต่เหมือนนมจะไม่ถูกกับฉันเท่าไหร่อะ โอ้ยกลิ่นมันแย่มากเลย นี่สาวๆ เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ